สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระอาทิตย์ค่ะ ซึ่งจะทำการยกย้ายในช่วงวันที่ 17 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2566 ค่ะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวแห่งแสง ดาวแห่งพลังงาน ดาวแห่งการเริ่มต้น เมื่อมีการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ ย่อมส่งอิทธิพลต่อทุกๆสรรพสิ่งบนโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็น สัตว์หรือว่ามนุษย์ก็ตามแต่นะคะ ล้วนแล้วแต่ส่งพลังงานให้กับแต่ละลัคนาราศีและแต่ละสรรพสิ่งค่ะ เรามาเช็คกันเลยในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์นั้นจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ในวันที่ 17 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 18 สิงหาคม ปี 2566 นี้ ดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศดวงนี้ได้ทำการโคจรยกย้ายออกจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตานั่นเองนะคะ และตำแหน่งที่ดาวพระอาทิตย์ได้ก็เป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ด้วย นั่นก็คือได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนั่นเองค่ะ มหาจักรหมายถึงความยิ่งใหญ่ มหาจักรหมายถึงการต่อสู้การพยายามนะคะ การลงมือทำเพื่อที่จะนำพาตัวคุณไปสู่กับความสำเร็จ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนั่นหมายความว่าเจ้าลัคนาจะไม่ได้สบายนะ จะไม่ได้นิ่งอยู่เฉยๆ ไม่ได้นั่งนอนอยู่เฉยๆนะคะ ต้องลงมือทำ ต้องแอคทีฟ ต้องขยัน แล้วคุณก็มีโอกาสที่จะได้มาซึ่งลาภผลนั่นเองค่ะ เพราะดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนลาภเรือนผลของคุณนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคก้อนใหญ่ค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็จริง แต่ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งพลังงาน เป็นดาวแห่งแสงสว่าง เมื่อแสงสว่างมาส่องอยู่ที่เรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกันย์ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภแต่บางคนได้มากบางคนได้น้อยก็แตกต่างกันตามพื้นดวงชะตาตามจังหวะลีลาของแต่ละคนด้วยนะคะชาวลัคนาราศีกันย์คะดาวพระอาทิตย์เป็นดาววินาศวินาศหมายถึงปุบปับทันทีทันใดวินาศหมายถึงของพังของเสียหายวินาศหมายถึงทางไกลทางต่างประเทศหมายถึงข้อพิพาทคดีความเพราะฉะนั้นต้องบอกกันตามตรงค่ะเมื่อดาวเสียโคจรมาอยู่ในภพเรือนที่ดีมันจะมีได้สองแง่มุมนะคะก็คือด้านดีและด้านที่ต้องระมัดระวังนะเรามาดูในด้านดีกันก่อนนะคะด้านดีอย่างที่บอกไปมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภและบางคนได้ก้อนใหญ่ก้อนโตได้โชคแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวได้โชคจากทางไกลได้โชคจากทางต่างประเทศงานใดที่เกี่ยวข้องกับทางไกลงานใดที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษางานขนส่งงานโลจิสติกนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลอันนี้จะมีมุมที่ดีมากใครที่ยังไม่เคยข้องเกี่ยวกับโซเชียลยังไม่เคยหาเงินจากโซเชียลลองหาเงินจากสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ดูมันจะมีมุมที่ดีเข้ามานั่นเองนะคะแต่ชาวลัคนาราศีกันย์ก็ต้องทราบไปด้วยว่าถ้าคุณได้โชคหรือได้เงินมาเงินเหล่านั้นก็อาจจะอยู่กับคุณได้ไม่นานนะคะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาววินาศได้มาแล้วก็ต้องจ่ายออกไปได้มาแล้วก็ต้องโปะตรงนั้นต้องจ่ายตรงนี้ต้องนำไปซ่อมแซมตรงนั้นหรือซ่อมแซมในเรื่องของสุขภาพแบบนี้ก็ได้นะคะส่วนในแง่มุมที่ต้องระมัดระวังกันบ้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวเสียโคจรมาอยู่ในภพเรือนที่ดีคุณต้องระมัดระวังข้อพิพาทคดีความทางการเงินใครที่ร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับคนรักคู่รักก็ตามหรือกับคู่ค้าคู่สัญญาคู่ partner ของคุณก็ตามต้องเจรจาไกล่เกลี่ยกันให้ดีๆต้องพูดคุยกันด้วยเหตุและผลมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะมีปากเสียงในเรื่องของเงินทองหรือผลประโยชน์มีเกณฑ์ที่อาจจะมีการแบ่งสรรปันส่วนไม่ลงตัวไม่ลงรอยกันอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องคุยกันให้ดีและรวมไปถึงมีโอกาสที่คุณจะได้รับใบเสร็จใบสั่งต่างๆด้วยในช่วงนี้บางทีอาจจะเป็นลักษณะของการมีคนมาทวงหนี้ก็ได้นะคะดาวธาตุไฟมาอยู่ในเรือนลาภะมันจะเป็นช่วงที่ส่งผลกระตุ้นทำให้เจ้าลัคนาเกิดความโลภได้ง่ายขึ้นนะคะลาภะเนี่ยหมายถึงลาภก็จริงแต่อีกแง่มุมหนึ่งก็หมายถึงความโลภได้เช่นเดียวกันแล้วดาวธาตุไฟมาอยู่ในเรือนของความโลภแบบนี้คุณอาจจะเขาเรียกว่าได้คืบเอาศอกนะคือสมัยพยายาม คือต้องขออภัยที่อาจจะต้องใช้คำพูดที่มันตรงหน่อยนะชาวลัคนาราศีกันย์บางคนเนี่ยต้องรู้จักหักห้ามใจนะคะบางทีมันจะมีลักษณะของการได้คืบเอาศอกคือเหมือนแบบเราได้อะไรมาแล้วเราย่ามใจไปลงทุนอีกไปลงจำนวนเยอะๆอีกเพื่อที่จะได้มาเยอะๆอีกแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงและอันตรายนะคะคุณต้องรู้จักตั้งสติให้ดีด้วยนะชาวลัคนาราศีกันย์นะคะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากปัญหา มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากของเสียของพังช่วงนี้ลองสำรวจดูของใกล้ตัวคุณของที่คุณใช้เป็นประจำอย่างเช่นอาจจะรถเสียนะคะหรือเจออุบัติเหตุบนท้องถนนอย่างเงี้ยค่ะนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับรถเสียของคุณนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุที่คุณเห็นบนท้องถนนไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้นะคะรวมไปถึงถ้าบ้านใครอาจจะมีการชำรุดหน่อยหลังคารั่วซึมหรือว่าท่อน้ำแตกหรือว่าอาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเสียหายชำรุดก็ลองนำตัวเลขที่เกี่ยวข้องเหล่านั้นไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้ชาวลัคนาราศีกันจะเป็นลักษณะที่เกิดปัญหาก่อนแล้วค่อยได้โชคได้ลาภตามมาทีหลังนะคะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องสูญเสียนะสูญเสียบางอย่างแต่ได้บางอย่างกลับมาทดแทนนั่นเองค่ะท่านใดที่มีโอกาสอยากจะแนะนำให้ทำบุญทำทานนะคะชาวกันทำบุญโดยการเติมแสงสว่างค่ะเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวแห่งแสงสว่างเป็นดาวแห่งพลังงานนะคะเติมแสงสว่างอย่างเช่นการเติมน้ำมันตะเกียงการทำบุญถวายหลอดไฟถวายเทียนแบบนี้เป็นต้นนะคะก็จะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณหรือทำบุญกับคนตาบอดก็ได้ทำบุญค่าไฟให้กับวัดหรือมูลนิธิต่างๆก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมหมั่นสวดมนต์ภาวนาก่อนนอนเป็นประจำค่ะสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยเกื้อกูลดวงชะตาให้เป็นสิ่งคุ้มครองดวงชะตานั่นเองนะคะให้คุณมีแต่ความสุขความเจริญในอนาคตนั่นเองค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ